สวัสดีค่ะ โปรแพลภัทรพรมนชูค่ะ ออกไป9หลุมแรกก็ ตีแบบ ไม่ค่อยอยู่เฟเวเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ากลับมา on ได้แล้วก็เลยทำเบอร์ดี้ได้2หลุม แล้วก็มาได้อีเกิลหลุม10ค่ะ ตีลงไปเลย86หลาค่ะ
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็มาได้อีก2ดี ก่อนจบค่ะ ต่างค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะฝนจะตกก็คือมันไม่ได้แฉะมากเท่าไหร่ แต่ว่าพอฝนตกแล้วมันก็เลยแบบมันแฉะเยอะขึ้นค่ะ ช็อตวันนี้เหรอคะ ก็ พัตต์ยังคงพัตต์ดีอยู่ค่ะ
อือฮึ
ก็คงตีเหมือนเดิมค่ะ อยู่เฟเวให้เยอะกว่าเดิมแค่นั้นนะคะ แล้วก็พัตต์ เหมือนเดิมค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้แบบเครียดเท่าแบบเมื่อก่อนไม่ได้คาดหวังใช่ค่ะ
ไม่คาดหวังมาก
ใช่ค่ะแม่มา
<laughs> ตีตีให้แม่ดูว่างั้นเถอะ
ตีให้แม่ดูใช่ค่ะ แม่มาเก้าหลุมหลังก็เลยตีให้แม่ดู
โอ้โห แม่เห็นตอนอีเกิลไหมคะ
แม่เห็นพอดีค่ะ
อืม
ปีนี้เหรอคะ คัลเลอร์มาค่ะได้ที่2ค่ะ
อืมที่สนามไหน
สนามนี้เลยค่ะแหลมฉบัง
อ๋อ
ฝากเชียร์โปรแพลด้วยนะคะ แล้วก็เชียร์เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนค่ะ
วันนี้ถือว่าพัตต์คมมากค่ะ เพราะว่าให้แล้วก็ วันนี้ตีเหล็กดีขึ้นแล้ว แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้ไปพัตต์เบอร์ดี้เยอะมาก ก็สามารถทำได้ส่วนใหญ่ทำได้ค่ะ ก่อนฝนตกนี่มุกยังไม่มีเบอร์ดี้มาเลยนะ6หลุมนี่คือพาร์รวด แล้วก็มาเกมมาพลิกตอนหลุม8ตรงนี้ว่าได้เบอร์ดี้แล้วก็เริ่มมีโมเมนตัมเข้ามาแล้วหลุม8หลุม9เบอร์ดี้แล้วก็วนไปรอบหลุมหลังก็ทำเบอร์ดี้ได้เพิ่มอีก4เบอร์ดี้ค่ะ มีแฉะนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็เล่นได้ค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร สำหรับมุกอยากทำให้ดีที่สุดทุกๆวันค่ะ คือยิ่งลงลึกได้ยิ่งดี เพราะว่าทุกคน เชื่อว่าทุกคนทำได้ แล้วถ้าเกิดเราทำลึกทุกวันเนี่ยก็คนอื่นก็จะสามารถ ค่อนข้างยากที่จะตามเราทันค่ะ ก็อยากให้ตีสม่ำเสมออย่างนี้ทุกวันค่ะ ก็ที่ชัดเจนเลยก็คือเงินรางวัลเพิ่มเยอะขึ้น แล้วก็นักกีฬาเพิ่มเยอะขึ้น แล้วก็ที่สิ่งสำคัญที่สุดคือการแข่งขันความแข่งของ field นี้คือเยอะขึ้นมากๆ เดี๋ยวนี้ไทยแอลเราตัดตัวสกอร์ต่ำมากค่ะ ถือว่าเป็นการพัฒนาของทัวร์แล้วก็บ่งบอกถึง นักกีฬาในบ้านเราด้วย แล้วก็มีต่างชาติเข้ามาด้วยค่ะทำให้เรา field เราแบบ แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยค่ะ ฝากกองเชียร์ทุกคนนะคะ ช่วยติดตาม เชียร์พวกเราด้วย โดยเฉพาะมุ้งอยากชนะ
อือฮึ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมนิพาปานทองนะคะ มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ วันนี้ตีได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ก็พอใจกับสกอร์ค่ะ สภาพสนามดีสวยค่ะ ดีมากค่ะ สนามอยู่ใน condition ที่ดีมากค่ะ
ยากยากง่ายยังไงบ้างคะ
กรีนดีค่ะ พิมคิดว่าอาจจะมีความยากบนกรีนนิดนึงค่ะ เรื่องการอ่านลาย เรื่องการดู slope ความง่ายน่าจะเป็นเรื่องระยะที่เซตได้ไม่ได้ไกลมากค่ะ วันนี้ putting ดีค่ะ วันนี้พิมมี 9 เบอร์ดี้ค่ะ มี 26 putt ค่ะ ก็เก็บพาร์ 5ได้ดีค่ะ คือตี2ถึง2ไปอยู่หน้ากรีนชิป แล้วก็เก็บเบอร์ดี้ได้ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ อีก 2 วันก็คงจะเป็นแผนเดิมค่ะ ตีเก็บแฟร์เวย์ให้ได้เยอะๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองได้พัตต์เบอร์ดี้เยอะๆค่ะ ก็ ไม่ได้คาดหวังมากค่ะ คือแค่อยากจะลงไป enjoy กับ ไปเล่นให้สนุกอะค่ะ แล้วก็แบบไปสนุกกับการทำเบอร์ดี้ค่ะ ดีที่สุดน่าจะเป็นปีที่แล้วค่ะ ที่กบินบุรีค่ะ ได้จบที่ 2 ค่ะ แพ้เพย์ออฟค่ะสำหรับปีนี้ก็จะเล่นทัวร์ไต้หวันค่ะ ทัวร์จีนแล้วก็ไทยเนี่ยแหละค่ะ3ทัวร์ค่ะ ใช่ค่ะ งานต่างประเทศก็ที่ผ่านมาเพิ่งจบ เพิ่งเล่นกลับมาจากที่จีนค่ะ จบอันดับที่ 8 ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็คือในช่วงต้นปีนี้ก็เริ่ม ปรับสวิงเพิ่ม skill ตัวเองก็ค่อยๆไล่ระดับไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ก็คิดว่าจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่หยุดค่ะ ก็ดีใจค่ะ เห็นว่ามีน้องๆรุ่นใหม่ๆ เข้ามาร่วมเล่นเยอะ แล้วก็มี Color Tour ค่ะ ซึ่งก็พิมพ์รู้สึกว่าเป็นทัวร์แมทที่ดีอะค่ะ ที่จะทำให้น้องๆได้มีโอกาส แล้วก็ พัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ดีค่ะ รู้สึกว่าทัวร์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ ฝากทุกคนนะคะตามเชียร์พิมพ์แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่สนาม หรือถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook นะคะ
วันนี้ก็ทำได้ตามที่คิดเอาไว้นะคะ ก็ตั้งใจว่า จะ ใช้ความคิดให้ ซ้อมในเรื่องความคิดค่ะ สภาพสนามดีมากค่ะ วันนี้ถึงฝนจะตกก็สนามยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ก็พอๆกับฝั่งยุโรปเลยค่ะ ถึงอยากมาเล่นที่นี่ค่ะนี่ปี 68 เนาะหนูไปคิวมาปี 6 6 66 นะคะ หนูได้เล่นปีนี้ปีที่ 2 ของ LET Lady European Tour ก็สนุกค่ะ เข้มข้น การแข่งขันเข้มข้น การเดินทางก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็ต้องสู้ค่ะ ในต้นปีแรกก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่ะ ก็ยังพอทำสกอร์ได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องกลับมาซ้อมที่เมืองไทย คิดถึงบ้านเราค่ะ โอ้เด็กๆสมัยนี้ตีกันดีมากค่ะ น้องนี่อายุยังไม่ถึง 20 กันนี่ก็หนูแทบจะสู้ไม่ได้เลยค่ะ เรื่องระยะเรื่อง เทคนิคการตีหรืออะไรเงี้ยค่ะ คือไปกันไวมากค่ะ ปีนี้ก็ขอแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ นอกจากทางด้านเทคนิคแล้วก็จะเป็นด้านmental เรื่องด้านความคิดซะส่วนใหญ่ค่ะปีนี้ก็อยากจะโฟกัสที่ เรื่องความคิดเหมือนเดิมค่ะไม่ยังไม่อยาก <laughs> ให้อะไรมากมายอะค่ะ คือเราก็พยายามทำ ในแต่ละช็อตให้มันดี เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะ ผลเป็นยังไงก็ตามนั้นค่ะ ตามเชียร์คนไทยทุกคนด้วยนะคะ แมตช์นี้ตีกันดีมากเลยค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธิตารีวิศวปัทมวันค่ะ ชื่อเล่นชื่อคีนค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ พอใจมากค่ะ เพราะว่าวันนี้แบบไม่มีโบกี้ แล้วก็เป็นวันที่รู้สึกว่า เป็นไปตามที่คิดเกือบทุกอย่าง คิดว่าวันนี้แบบว่าทำได้ ดีพอสมควรตามแผนที่วางไว้ค่ะ
ค่ะ
คิดว่า ก็แฟร์เวย์แล้วก็ตีให้ on ค่ะ เพราะว่ากรีนค่อนข้างกว้าง แล้วก็พยายามแบบอยู่ในโซนที่วางไว้ในแต่ละกรีนของวันนี้ค่ะหนูคิดว่าเข้าค่ะ
สภาพสนามมัน
น่าจะเป็นเพราะว่ามันกว้างแล้วเหมือนเรากล้าตีมากขึ้นทั้งช็อต driver แล้วก็แฟร์เวย์ค่ะ ใช่คิดว่าก็อยากให้เล่นได้แบบนี้ทรงๆแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อาจจะแบบดีขึ้นหรือว่ามีพลาดบ้างนิดหน่อยก็โอเคค่ะ แต่ว่าประมาณนี้ถือว่าพอใจค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เหยียบทัวร์เลยแล้วจนถึงวันนี้คิดว่าสิ่งที่ได้คือ คิดว่าตัวเองเล่นเร็วขึ้น แบบว่าเล่นกระชับขึ้น เพราะว่าหลายๆบางทีแบบพี่เขาก็มีcomplain กันว่าแบบนักกีฬาสมัครเล่นอาจจะเล่นช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีตรงนี้ที่เก็บกลับไปพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็ ความละเอียดรอบคอบของการเลือกเล่นแต่ละช็อตของพี่เขาภายในเวลาแบบนิดหน่อยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำได้แบบนั้นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
สำหรับ
คิดว่ามันก็มีที่มันเป็นวันเดียวที่หนูแบบตีจู่ๆดีขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคิดว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่น่าภูมิใจเท่าไหร่ คิดว่าที่โอเคน่าจะเป็นแมตช์กบินที่ผ่านมาที่ตีสกอร์ดีขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ก็จะเล่นไทยแอลไปจนกว่าจะไป อเมริกาค่ะ ไปเรียนปีนี้ใช่ค่ะ
ที่ไหน
ไปเรียน Kansas State ค่ะ สีม่วงใช่
สิงหานี้แล้วใช่ไหม
สิงหานี้แล้วค่ะ
อ๋อรอ
จริงๆก็ค่อนข้างที่จะพอใจในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้ตีเหล็กค่อนข้างที่จะดีมากๆ มีโอกาสทำเบอร์ดี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ ประมาณ 10 หลุมได้ แต่ว่า ลงไปแค่ 5 หลุมค่ะ สภาพสนามดีมาก ดีมากๆค่ะ condition ดีมากมากเลยเป็นสภาพสนามที่หนูแบบชอบมากๆกรีนตกหยุ่นแล้วก็พัตต์วิ่งแล้วก็เป็นเห็นลายเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยค่ะ สภาพสนามดีมากๆค่ะ ดีเกือบทุกอย่างเลยค่ะ ก็ driver ก็ตีอยู่ค่อนข้างที่จะเกือบทุกหลุมเลย แล้วก็เหล็กสิวันนี้ตี 16 กรีนพลาดไปแค่ 2 กรีนเหล็กค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าจะมีชิปกับพัตต์ระยะใกล้ๆ อาจจะต้องไปทำให้มันคมกว่านี้ค่ะ
ครับ
ก็หลักๆก็จะเป็นไต้หวันกับจีนนะคะ แล้วก็มีไทยด้วยค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็ ยังไม่ได้เป็นที่น่าประทับใจเท่าที่ควรนะคะ แต่ตอนนี้กำลังเริ่มดีขึ้นค่ะ เพราะว่าทั้ง mental กับสวิงค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็คิดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยังตอนนี้ยังไม่ได้คาดหวังคือแค่อยากจะ maintain score ประมาณนี้ แล้วก็อยากจะพัตต์ให้ลงได้เยอะกว่านี้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าช็อต week นี้น่าจะค่อนข้างดี ก็อยากให้ตีอยู่ประมาณสกอร์ไม่-4 -5ไปได้ทุกวันก็โอเคแล้วค่ะ จริงๆตีเข้าไปใกล้เลยค่ะ ตีไปอยู่เหลือประมาณ 6 ฟุต แล้วก็ 4 ฟุต แล้วก็ 10 ฟุตค่ะ ก็คือพัตต์ลงหมดเลย แล้วก็หลุมต่อมาเหลือ 4 ฟุตเหมือนกัน แต่ว่าพัตต์ไม่ลงอ่านลายไม่ขาดค่ะ พัตต์ค่อนข้างโอเคค่ะ แต่ว่า ถ้าอะไรดีกว่านี้ก็จะคมกว่านี้ค่ะ เห็น เด็กๆเด็กๆนะคะ พวกสมัครเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตีหนูพวกที่ออกด้วยนี่คือเขาตีดีมากตีเด็กค่อนข้างตีไกลมากๆค่ะ แล้วก็เล่นกอล์ฟได้แบบเหมือนผู้ใหญ่เล่นเลยอ่ะหนูรู้สึกว่าเขาไปได้ไกลมากๆค่ะ ก็ฝากเชียร์หนูนะคะปก้อยชลดาเชยนันท์และนักกอล์ฟสาวไทยทุกคนนะคะ ของไทย LPGA ค่ะ